เดี๋ยวถ่ายนี่กัน วันนี้เป็นวันยกเสาเอกแม่นบ่แปม
ยกเสา ยกตู้เสา
ยกเสาเอกนะครับ มื้อนี้
ไปกินข้าว ไปกินข้าว
เฮียนครูแปมนะครับ 16 ต้น เสา 16 ต้น เฮียน
เสานี่ ทุกเสาคือเด้ อันนี้คือบ่เด้ค่ะ
เอาคือฝังตื้นแท้แปม
แต่ว่าเพิ่นสิอันนั้นอยู่จ้ะ
สิโอบปูนอีกติ
สิอัน เนี่ย เทคาน
โอ้
สิกลนเทคาน
กลนลงอีกติ
บ่จ้ะ บ่ได้กลนลงอีก ก็สิกลน
เอาซ้ำนี่ล่ะติ กลนคาน ตึงไว้ติ
จ้ะ คานเป็นล็อกเป็นล็อกไป
โอ้ มีเสา สิมัดกับเสานะครับ มีต้นอ้อย มีสายสิญจน์ มีต้นคำหมากคำพลูครับ นี่นะครับ ไผสิยกเฮียนใหม่ก็เตรียมได้นะครับ มีอันแนวอิ้วสาด มีต้นกล้วย ต้นกล้วยใส่ในไส้นะครับเด้อ นี่ก็ใส่เงิน มีกระดาษทอง กระดาษเงิน กระดาษทองแดงนำครับ แต่ละรูปก็สิมีคือกันเบิดนะครับ นี่ก็เอิ้นผู้หลักผู้ใหญ่มา 16 ต้นเต็มพอดีนะแปม จักห้องแล้วล่ะ
สองห้อง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าห้องแม่นบ่ ทั้งเบิด
มันสิเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้สิเป็นมุก
เต้ โอ้
จ้ะ อันนี้สิเป็น
อันเอารถเขามาจอดเต้
บ่ บ่จ้ะ อันนี้จอดรถบ่ได้ เป็นเฮียน เป็นบริเวณบ้านเฉยๆ ไม่มีที่จอดรถ
ฝั่งเฮามันบ่มีเสาดอกเนาะ บ่มีเสาไฟฟ้าวะ
บ่มีจ้ะ ต้องดึงมา ต้อง บ่เป็นหยัง
เสามันอยู่ฝั่งพุ้น เสา 16 ต้นนะครับ นี่ก็เอารถนี่มา เสานี่ก็สูง โอ้
ไปกินข้าว ไปกินข้าวครับ
เสี่ยไพวันนะ คนสมัคร
ไลฟ์สดบ่ อย่าไปเว้าไป
วิดีโอซื่อๆ
เขา
อิ่มเลยติ
เจ้าของรถบ่ เจ้าของ กล้าให้เจ้า
เอาคือว่าเอาเกตซีพ่อใหญ่หนอม เกตซีซีเกตนี่ของพ่อใหญ่หนอม
ว้าย
ฮะ ใช่แล้วเป็นหลักฐานเลย
เป็นหลักฐานไว้ หน้ากูก็แหล่ๆซะมันก็ทายเอามานะ เอาอีกกินแล้ว กินน้อยมันก็ว่ากินเบียร์น้ำนี่ ขวดเท่าไหร่น้อย